ยังไม่คุยราคาเลย
เอาแบบราคาคุณเอ็มแล้วกันเบาๆนะฮะ3.5 ล้าน3.5 ล้าน เอาแบบราคาคุณเอ็มแล้วกันเบาๆนะฮะ3.5 ล้าน
เอาตรงๆเลยแล้วกันพี่ถ้าตอบไปเนี่ยมันจะน่าเกลียดไหมอย่างเงี้ย
ก็ไม่เอาเลยก็ได้
ฮะ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับก็วันนี้ผมเปิดร้านนะครับเที่ยงครึ่งถึง 6 โมงเย็นทุกวันเลยนะฮะโครงการเดอะบริติชก็เหมือนเดิมนะฮะก็จะมาทำงานประจำทุกวันนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีนัดพี่ชายท่านหนึ่งเอาไว้เขาส่งพระมาให้ดูเนี่ยน่าจะประมาณ2หรือ3ถาดนะฮะถามว่าเยอะไหมผมดูมูลค่าน่าจะหลายล้านอยู่นะฮะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยพอคุยกันแล้วเนี่ยคุณพี่เขาจะแบ่งให้ผมเนี่ยราคาเท่าไหร่นะฮะแต่รู้อย่างเดียวอาจจะเช่าหมดหรือไม่หมดแต่มีโอกาสได้เช่าแน่นอนนะครับเพราะมีพระสวยหลายองค์เหมือนกันกะเกณฑ์จากสายตานะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยมองพระจากรูปเนี่ยก็พอที่จะกะเกณฑ์ได้แล้วว่าอันไหนสวยอันไหนที่พอจะไปได้เดี๋ยวรอพี่เขามานะฮะก็มารอพี่ตั้งแต่ เที่ยงครึ่งนะฮะ นัดกันบ่าย 3 โมงนะครับคือตื่นเต้นนะฮะต้องเตรียมตัวนะครับก็เลยมาเร็วนิดนึง พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ครับพี่เชิญเลยครับหมายพี่เป่าเจมบอลเลยนะ
แน่นอนน้อง
ผมดูจากรูปเนี่ยพระพี่เยอะ
ครับ
เยอะเลย
ใช่ใช่
มีประมาณ3ถาดไหมจำไม่ได้
ประมาณสัก50
50 องค์
องค์ประมาณนี้
ถามเลยพี่เก็บพระมากี่ปีแล้วฮะ
ผมเก็บพระมา20กว่าปีแล้วฮะ
โอ้โห
ใน20กว่าปีก่อนนี้ก็ ชอบสะสมพระเก่า
ครับ
ก็มีหลวงปู่โต๊ะบ้างแล้วก็พระหลากหลายเป็นพระก่อนปี2500
ครับ แสดงว่ามีพระเยอะ
เยอะ
ส่วนหนึ่งก็มีแต่ถ้าปู่โต๊ะก็มี
ใช่ ครับครับ
ปู่โต๊ะเนี่ยเอาหมดมาหมดหรือยังฮะ
ก็เหลืออีกนิดหน่อยฮะ
ยังมีเก็บอีก
<laughs> เหลืออีกนิดหน่อย
โอ้โห มาหาผมแทนที่จะเอามาให้หมดยังมีเหลืออีกนิดหน่อย
เก็บไว้บูชาเก็บไว้บูชาบ้างครับ
อ๋อ วันนี้มีปู่โต๊ะเยอะขนาดนี้ทำไมถึงดิ่งตรงมาที่ร้านครับถามตรงๆเลยพี่
เอ้ยแฟนผมเป็น FC เลย
โอ้จริงไหมพี่
ใช่ใช่ผมรู้ คุณเอ็มเนี่ยก็มาจากแฟนผมนั่นแหละ
เอาจริงป่ะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเป็น FC
อ๋อแฟนพี่เป็นคน ล้อ
แล้วก็บอกเนี่ยหลวงปู่โต๊ะต้องมาหาคุณเอ็ม
โอ้โห ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับที่เมตตาผมนะฮะที่แบบจดจำชื่อผมนะฮะคิดถึงพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะต้องคิดถึงเอ็มหัตถ์เทพตื่นเต้นนิดนึงครับพี่
แล้วแกก็เลยฝากขอหนังสือพระหลวงปู่โต๊ะเล่มหนึ่งด้วยฮะ
จริงไหมพี่โอ้โหเอางี้พี่ไปเอาหนังสือหลวงปู่โต๊ะมาเดี๋ยวให้ก่อนเลยนะฮะเพราะอะไร
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เขาได้แบ่งราคา <laughs> เวลาเราอยากได้อะไรจากใครนะเราต้องให้เขาก่อนนะพอให้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะให้คืนกลับมา
อือ อ๋อ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะกดดันไปแล้วคือจริงๆแฟนพี่ก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าพระที่พี่เก็บเนี่ยมีมูลค่าไหม
เขาบอกว่าไอ้พระของที่เราเก็บเนี่ยมันจริงหรือแท้ ปลอมไหมปลอมไม่ปลอมต้องมาหาเอ็มหัตถ์เทพ
อ๋อ โอ้โห ขอบคุณแฟนพี่มากเลยฮะหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะเดี๋ยวผมมอบให้พี่ก่อน
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
นะฮะ คืออย่างนี้เล่มนี้มีวิธีการดูพระนะฮะก็มี QR code ข้อมูลละเอียดเลยนะครับก็ให้คุณพี่ก่อนเลยครับพี่ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณเอ็มครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณพี่ครับ เราให้เขาไปแล้ว ต่อไปนะรอพี่เขาลดราคาให้
เดี๋ยวเราฟันของฟรีก่อนเดี๋ยวค่อยฟันคุณเอ็มอีกที
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เดี๋ยวเราฟันของฟรีก่อนเดี๋ยวค่อยฟันคุณเอ็มอีก
ยังทน
คุณพี่บอกว่าเขาเอาของฟรีไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาฟันผมอีกทีนึง นี่นะฮะ คือโอ้โห20 กว่าปีที่เก็บไว้ผมถามพี่ตรงๆแล้วกันคือในฐานะที่แบบ เป็นมุมมองของนักสะสมแล้วกันว่าสะสมยังไงให้ถูกทางเพราะผมเชื่อว่าพี่เนี่ยเก็บพระมา20 กว่าปีเนี่ยและหลายๆองค์เนี่ยมีมูลค่าพี่บอกราคาเช่าพี่มาผมไม่รู้หรอกพี่เช่าเท่าไหร่แต่ผมจะเช่าตามราคาณปัจจุบันและเช่าตามราคาที่พี่พอใจดีไหม
ครับ ดีครับดีครับ
แฟร์ๆเลยถือว่าวันนี้เนี่ยพี่ให้ความรู้ด้วยองค์ไหนเนี่ยที่พี่ประทับใจแล้วแบบเรทราคาไม่แพงด้วย
โอเค มีองค์นี้ฮะที่ผมชอบมากเลยเพราะว่า ผิวเขาฉ่ำ ทุกวันนี้ก็ยังฉ่ำอยู่นะฮะก็เป็นตังอิ้วเนี่ย
แต่ไม่ได้ไปทา
แม่
น้ำมันอะไรมาใช่ไหม
รู้ได้ไงผมเคลือบตังอิ้ว <laughs> โอเค
พูดเล่นพี่พูดเล่นนะ
องค์นี้ผมเช่าเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วเนี่ยเช่ามา 28,000 บาท
ฮะนี่มันเนื้อเกสรนะพี่
เนื้อเกสร อันนี้
โอ้โห
ไม่เกี่ยวกับตลับนะ
อันนี้คุณพี่เขาเช่ามา 28,000 บาท สวยมากเลยองค์เนี้ย
จะมาขายคุณเอ็ม 30,000จะมาขายคุณเอ็ม 30,000เนี่ยองค์เนี้ย พูดเล่นนะพูดเล่นนะพูดเล่น
โอ้ถือว่าถูกมากเลยฮะ
ครับอันนี้เช่ามา 22,000
อันนี้เนื้อผงธูปนะพี่
ใช่ใช่ผงธูป
โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อผงธูปนะฮะไม่รวมตลับนะฮะตอนสมัยก่อนประมาณกี่ปีนะครับพี่
20 ปีฮะ
20 ปีที่แล้วคุณพี่เขาเช่ามาองค์หนึ่งเนี่ยประมาณ 22,000 บาทนะฮะแบบนี้เลย
ผมเก็บพระในช่วงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ หยุดไปเลยเพราะว่าไปทำงานไปเปิดบริษัทก็เพิ่งจะย้อนกลับมาเล่นอีกทีเมื่อสัก
ครับ
2-3 ปีมาเนี่ยก็มีบางส่วนที่เก็บใหม่ก็มี
แสดงว่าพี่เก็บมาในช่วงนั้นเนี่ยคือไม่ได้คิดว่าจะมีมูลค่าเยอะอย่างนี้
ครับ
คือตอนที่เก็บตอนนั้นคือชอบเก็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 บ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เข้ากลุ่ม เอาเข้าเซฟเลย
เก็บเข้าเซฟเลยอยู่นิ่งๆเลยไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วก็ปล่อยให้นอนเซฟเลยแล้วผ่านไปประมาณ20
ใช่
ปีเอากลับมาดูอีกทีนึง
ครับ ใช่ใช่
ถ่ายมันจริงไหมพี่
อือฮึ
ตกใจไหม
ถ้าในเรื่องของความชอบเนี่ยความชอบก็ยังคงเดิม
ครับ
มีเพิ่มเติมขึ้นด้วย แต่เรื่องราคาเนี่ยตอนนั้นก็ ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่รู้ว่าพระก็คงมีราคาขึ้นไปตามระยะเวลาการจัดเก็บ
ครับ โอ
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเน้นก็คือต้องเก็บพระแท้
้ โหนี่สำคัญนะ
ต้องแท้เท่านั้น
นี่สำคัญนะคือผมเคยไปดูคุณลุงท่านหนึ่งเก็บพระมานะฮะอันนี้เรา
ที่ 3,000 องค์นะฮะ
ใช่เห็นใจเขาตรงที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมเนาะ
อือหือ
ก็เลยเราก็เลยเข้าใจว่าบางทีเนี่ยถ้ามีการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยจะทำให้การเก็บพระเนี่ยคือทำให้เราเนี่ยเก็บพระแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อือหือ
นะแต่ทางนี้นั้นเนี่ยพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าคลิปนั้นเป็นคลิปที่ดีมาก
ครับครับ
ซึ่งเป็นคลิปที่ให้ข้อมูลกับคนที่เขาดู
อือหือ
ถือว่าคุณลุงท่านนั้นเป็นตัวอย่างเป็นครูครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากใช่ฮะก็ต้องชื่นชมเหมือนกันที่ต้องขอบคุณว่า
เป็นครูเลยเป็นครูเป็นครูได้เลยฮะใช่ใช่ ครับ ครับ
มีการปล่อยคลิปออกมาแล้วมีการเปิดเผยให้กับคนอื่นได้ดูนะครับ
อืม จริงๆผมว่าข้อมูลพวกนี้ดีนะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่จะเก็บใหม่
ครับ
นะฮะคนที่เข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆครับ
ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนพี่เขาเล่นพระเนี่ยน่าจะยากกว่านี้เยอะเลย
นะเมื่อก่อนนี้ โทรศัพท์นี่โหมันโทรได้อย่างเดียวนะอย่างอื่นนี่แทบจะเดี๋ยวสมัยนี้นี่ถ่ายรูปส่งปุ๊บรู้เลยเข้าไปดูใน
ครับ
Google Search ได้โดยเฉพาะคุณเอ็มนี่ทำวิธีการสอนพระอะไรไว้หลายรูปแบบ
ใช่ฮะ ครับ
ดูก็ไปดูตามนั้นได้เลยนะครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับพี่
นะฮะอันนี้นะสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับก็วันนี้เนี่ยผมคุยกับพี่เขาคร่าวๆนะมันมีคำหนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลยนะฮะคือพี่เขาบอกเขาเก็บพระมานาน20กว่าปีแต่สิ่งที่เขาไม่ได้ตกใจเลยนะเขาไม่ได้ตกใจเรื่องราคานะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาก็ได้
อืมจริงใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะจริงป่ะพี่ เอาจริงไหมพี่อันนี้ผมพูดเล่นนะเนี่ยที่ผมดูนะก็จะมีแบบพระปิดตาจัมโบ้2เนื้อเกสร
ครับ
กับเนื้อผงธูปจริงๆเนี่ยทีเด็ดนะผมกล้าบอกเลยมหาเสน่ห์เกสร สวยเนี่ยผมจะดึงทีเด็ดออกมาให้พี่ดูแล้วกันหัวเชื้อ ราคาดีๆ
จัดมาจัดมา
อย่างเงี้ยเป็นเนื้อนวะนี่เป็นนวะหมดเลยนะ
ครับ
โอ้พี่ไม่เก็บทองแดงอ๋อทองแดงอยู่ฝั่งนี้ นี่เป็นนวะหมดเลยนะครับเสมา18เนื้อเงิน3องค์นะฮะจะมีพระบางชุดเนี่ยที่อาจจะมีผิวอาจจะแบบ ไม่เต็มร้อยก็คืออาจจะมีร่องรอยบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ก็จะมีบางองค์ที่โอเคนะคือพระที่พี่เก็บเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีช่วงพระที่ลดหย่อนลงมากับพระที่สภาพดีเลยก็จะไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบสวยแชมป์ทุกองค์นะฮะแต่ทุกองค์เนี่ยอย่างที่บอกว่าพี่ก็พูดมาคำนึงพระผมแท้ทุกองค์โอ้โหผมชอบมากเพราะพี่ศึกษาด้วยไง
ครับ ครับ ครับ
ศึกษาพี่สะสมทำให้พี่เนี่ยมีแต่ของแท้อันเนี้ยผมชมเชยพี่เลย
เพราะว่าตอนผมจ่ายเงินนะเงินผมแท้ไง
นะครับ โอ้โหพี่โดนเลยพี่คำนี้ชอบมากเลยสุดยอดมากครับพี่ อ่ะวันนี้นะฮะไหนๆก็ชมพี่ไปเยอะแล้วนะฮะ ต่อพี่เขาเยอะๆด้วยแล้วกัน <laughs> องค์นี้เป็นจัมโบ้2เนื้อเกสรนะฮะอันเนี้ยถ้าเป็นร่างกายเนี่ยนี่คือหัวใจเลยนะฮะเป็นหัวใจของพี่เขาเลยองค์นี้สวยมากชอบมากองค์นี้อีกองค์นึงเป็นเนื้อผงธูปนะฮะ องค์นี้ก็สวยนะครับที่ผมหยิบมาข้างบนเนี่ยแถวบนเนี่ยคือพระเขาเนี่ย ต้องบอกว่าสวยทุกองค์เลยนะฮะที่เหลือเนี่ยก็จะลดหลั่งลงมาแต่โดยรวมเนี่ยอย่างที่พี่เขาก็ตีราคาไงฮะ
เอา
คุยตั้งนาน
แบบโดยรวมเลยนะฮะ
คุยตั้งนานแล้วอ้อมแล้วอ้อมอีกยังไม่คุยราคาเลย
เอาแบบราคาคุณเอ็มแล้วกันเบาๆนะฮะ3.5 ล้าน3.5 ล้าน เอาแบบราคาคุณเอ็มแล้วกันเบาๆนะฮะ3.5 ล้าน
ฮะ
เบาๆสุดแล้วฮะเบาๆสุดแล้วฮะ
ราคาของผมเบาๆ
เบาๆสุดแล้วฮะ
อันนี้เบาเบาเบาใครกับพี่อันนี้ไม่เบานะอันนี้หนักเหมือนกันนะคือ
ผมว่าเป็นราคากลางๆนะคุณเอ็มลองดู
หมดนี่
3.5 ล้าน
3.5 ล้าน
จ้ะ
แหมนางตือผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะพี่
แท้ทุกองค์ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยไปคุณเอ็มจะให้เพิ่มก็ผมไม่ขัดนะฮะ
พี่ <laughs> ใจเย็นนะครับพี่เท่าที่ผมไล่เรียงดูนะฮะพี่เขาเปิดมาชุดเนี่ย3.5 ล้านนะฮะผมอาจจะมีการต่อรองพี่เขานิดหนึ่งนะฮะเพราะจะมีสภาพพระที่ดีกับบางองค์ที่หย่อนลงมาอย่างวันนี้เนี่ยมีคู่นี้นะฮะที่เป็นจัมโบ้2เนื้อเกสรกับจัมโบ้2เนื้อผงธูปแล้วก็จะมีมหาเสน่ห์เนื้อเกสรเนี่ยพี่เขามี2องค์นะฮะมีสวยองค์หนึ่งหย่อนสวยองค์หนึ่งนัทนะเกสรกับใบลานซึ่งคู่นี้เนี่ยผมว่าเป็นพระที่เรียบร้อยดีนะฮะนี่คือชุดหัวหัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นลดหย่อนลงมาซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกะเกณฑ์ดูอีกทีหนึ่งชุดเหรียญเนี่ยเขามีเสมา18เนื้อนวะอยู่5องค์เนื้อเงินเนี่ยมี3องค์แล้วก็จะมีเหรียญไข่ปี18เนื้อเงินเนี่ยทั้งหมด6องค์นวะ3องค์และก็จะมีเป็นเหรียญเสมา17นะฮะมีทองแดงนะครับแล้วก็จะมีนวะนะฮะแล้วก็จะมีเงินอินเดีย แล้วก็จะมีพัดยศปี16นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่เรียบร้อยเลยมาตรงนี้นะฮะผมดูนะฮะตรงนี้เนี่ยพระเขาก็จะมีกลางๆบ้างอย่างเหรียญรุ่นแรกเนี่ยองค์เนี่ยคือด้วยความที่พระเขาเนี่ยอาจจะมีสภาพที่ผมไม่รู้พี่เช่ามาสภาพนี้เลยหรือเปล่าแต่เขาก็ยังไม่ได้เป็นพระที่แชมป์เหนือสวยเนาะนะฮะสวยๆองค์นึงเขาเล่นกันองค์นึงเกิน
ครับ
300,000 อยู่แล้วอันนี้บอกตรงๆเลย
ครับ
นะฮะ มีเหรียญรุ่น2นะฮะบล็อกขยื่นเย็นอินเดียองค์นี้เป็นเนื้อนวะเนาะอันนี้สวยนะอันนี้ใช้ได้เดี๋ยวผมโยกมานี่ก่อน ยานูเล็กมี2องค์นะครับมีปลดหนี้นัทนะและกนกข้างตรงนี้ก็กลางๆถัดมาถาดนี้เนี่ยสภาพอาจจะสู้ชุดนี้ไปได้อันนี้เขาคมเขาจะสวยกว่า
ครับ
ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ผมจะแยกเกณฑ์มาเพื่อที่จะดูราคาก่อน
ครับ
นะครับองค์นี้เป็นกล่องเดิมนัทนะนะฮะก็พาเรียบร้อยดี
เนี่ยเอ็มองนี้เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
อ๋อ
คุณเอ็มผมเปิดมาถึงตรงนี้นะผมเห็นเป็นตรงนี้เป็น
ครับ
QR code เนี่ย
อันนี้พี่สแกนเลย ปึ๊บพี่กดเลย
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เลยนะฮะ
สุดยอดเลย
ได้ไหมพี่ โอ้โห
ดีดีฮะตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย
องค์เดียวกันเลยองค์หนังสือเลย
<laughs> ใช่ใช่ดีฮะคุณเอมอย่างนี้ทำอย่างนี้ดี
ครับ
เพราะว่านอกจากจะมีรูปแล้วเนี่ยเรายัง
รู้เลยพี่
เดี๋ยวนี้พัฒนานะไปไกลมากแล้วมี QR code สามารถเข้าไปดูข้อมูล
ใช่ครับมีแบบเนี้ยทั้งหมด70กว่ารุ่นเนี่ยพี่คิดดูเดี๋ยวผมทำอ่ะทุกรุ่นเลยหนังสืออ่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ โหนี่เป็นความพยายามมากเลยนะ
คือ โหพี่ใช้เวลานานมากและคุ้มมากพี่
ผม อืม
และเล่มนี้พี่เล่มมา 2,500 เองแต่ถ้าให้ส่งเนี่ยเล่มมา
อืม
3,000 ผมทำเนี่ย 2,000 เล่มตอนนี้นะที่บ้านเหลือไม่ถึง 100 เล่ม
ครับ อืม
ผมหมดแล้วผมไม่ทำแล้วด้วยหนังสือพวกเนี้ยเลยมีคุณค่ามากถ้าสนใจนะฮะก็แนะนำเลยนะฮะ
ผม อืม ครับ
Line @M8989 นะระวังโจรด้วยนะฮะต้อง Line นี้เท่านั้นตอนนี้โจรเยอะมากผมขออนุญาตไปต่อแล้วกันชุดเนี่ย จริงๆ3.5 ล้านเนี่ยมันจะมีบางชุดที่อาจจะหย่อนลงมาซึ่งราคาลดหย่อนลงมาอาจจะไปได้ไม่ถึงตามเป้าที่ผมดูไว้เอาตรงๆเลยแล้วกันพี่ถ้าต่อไปเนี่ยมันจะน่าเกลียดนะ
ลองว่ามา3.4 ล้านอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> กลมๆคือ3 ล้านโอ้โหพี่เขาสุดยอดนะกลมๆคือ3.4 ล้านเหรอแหมพี่นี่พี่เล่นมุกอะเนี่ยเม้งปิดร้านเลยเม้งไม่ใช่เราเล่นพี่
ลดได้ไม่มากนะบอกคุณเอ็มเลย
คือ ถามพี่ตรงๆแล้วกันถ้าผมไม่เอาชุดนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ก็ไม่เอาเลยก็ได้
ฮะ
ไม่เอาทั้งหมดเลยก็ได้
พี่ไม่ได้ดิพี่มาแล้วอ่ะ
<laughs> ผมพูดเล่นพูดเล่น
ตกใจไม่เอาทั้งหมดเลยอย่างตรงช่วงเนี้ย
อืม
จะมีบางชุดที่เหนื่อยนิดนึงแต่บางอย่างเนี่ยต้องบอกว่าโอเคนะพระโดยรวม
ครับครับ
ไปได้ ถ้าสมมุติให้แบบสมเหตุสมผลเนี่ย ลดหย่อนลงมา
อือฮึ
ทวนๆได้ไหม
ทวนๆมันก็เยอะไปนะเอางี้เอาสักผมก็เห็นใจนะนี่มาคุยกันแล้วก็คุณเอ็มก็มีอัธยาศัยที่ดีนะคุยกันแล้วก็เข้าใจกันง่ายเอางี้ผมลดให้สัก3.3
ครับผม
ล้านแล้วกัน
ถามว่าไปได้ไหมไปได้นะ อันนี้โอเคนะพี่เขาก็มีการลดหย่อนมาผมมองว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีพี่อย่าว่างั้นงี้นะพี่หนังสือผมอะ
อือฮึ
เล่มมาแสนเล่มมาแสนพี่
โอ้โหทวงบุญคุณ
เอางี้พี่ผมขอ3.2 ล้านแล้วกันไม่เกี่ยวหนังสือเมื่อกี้แซวเล่น
อือฮึ อ่าโอเคโอเค
เมื่อกี้บอกหนังสือเล่มมาแสนมองหน้าเลยขอ3.2 ล้านอย่าโกรธผมนะ
ครับครับ
คือแสนนึงเนี่ยจริงๆมันก็ช่วยผมได้หลายๆอย่างด้วยนะฮะมันก็จะเป็นกำไรที่ผมเนี่ย
อืมโอ เค
ไป ดูแลทีมงานได้ด้วย
อือฮึ
ก็ถือว่าพี่เอาแบ่งให้ผมไปออกต่ออีกทีนึง
อือฮึ
3,200,000 บาทครับขอบคุณมากครับพี่
อืมเอาสรุปแล้วเหรอ เอาคุณเอ็มผมให้ตามที่คุณเอ็มว่านะ
ได้เลยครับพี่คุยง่ายนะ
คือน้องให้ของฟรีมาก่อนแล้วไงมันก็เลยง่ายขึ้น
ครั้งหน้าใครมาปุ๊บเดี๋ยวให้หนังสือก่อนเลยเสร็จแล้วปุ๊บค่อยเจรจาต่อ
อืม
ครับโอเคครับจ่ายตังค์เลยฮะพี่แล้วผมเตรียมตังค์มาไม่ถึงด้วยดิพี่
อืม
เดี๋ยวผมโอนให้ส่วนหนึ่งได้ไหม
ได้ได้
คือตอนแรกที่คิดเอาไว้เนี่ยน่าจะไม่ถึง3 ล้านด้วยแต่พอมาดูพระเนี่ยน่าจะไปได้ 3 ล้านบาทครับพี่แล้วเดี๋ยวผมจะโอนให้พี่อีก200,000
ครับผม ครับได้ครับ
โอเคนะครับใครมีพระเครื่องนะครับโดยเฉพาะสายหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมนะฮะติดต่อมาได้นะฮะหรือดิ่งตรงมาได้ที่โครงการเดอะบริติชนะฮะถ้ามีพระแท้เดินทางมาอย่างนี้โอ้โหได้เงินแน่นอนเดี๋ยวผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่เขาลาไปก่อนนะฮะเชื่อไหม ตั้งแต่เช่ามาเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาเลย บอกชื่อได้ไหมพี่
ชื่อวิทย์
พี่วิทย์
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะผมกับพี่วิทย์เนี่ยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับพี่วิทย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ